สวัสดีด้วยนะครับ อยู่ผม BK1 นะครับ วันนี้เราอยู่กับ prizma visuals 2.0 นะครับ ผมเป็น Texture Pack ภาพสวยนะครับ ที่ลงขายในตลาดของ Minecraft แล้วนะครับผม by Starfish Studio นั่นเองนะครับสำหรับ Texture Pack อันนี้นะครับผมก็จะเพิ่มนะครับแสงเงาให้ตัวเกม Minecraft บนมือถือของเราเนี่ยน่าเล่นยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่ามือถือต้องรองรับด้วยนั่นเองนะฮะก็คือว่ามือถือใครไม่รองรับน่าจะเปิดไม่ได้นะครับผมโอเคเนาะโอเคนะครับผมสำหรับ Prizma Visual อันนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ MyCoin เนาะหรือว่าถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยก็ สองร้อยเก้า บาทนะ แต่ว่าถ้าใครเติมร้านนะครับผมก็ไม่ถึงร้อยนะครับผมก็ก่อนจะไปดูกันนะครับผมใครที่อยากจะเติม coin Minecraft นะครับผมก็แนะนำร้านแลนเนลเลยนั่นเองนะครับผมก็สำหรับร้านแลนเนลนะครับผมก็จะรับเติม coin Minecraft นะครับในราคาถูกนะครับผมก็จะมีเกมอื่นๆด้วยนะครับใครที่อยากจะเติมเกมอื่นๆก็มีนะครับอย่างเช่น Roblox นะครับ Free Fire นะครับ Genshin ต่างๆนะครับผมก็จะรับเติมด้วยนั่นเองนะครับผมสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทางคำอธิบายได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าบอกมาจาก BK1 เนาะก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษเพิ่มเติมด้วยนะครับสามารถทักสอบถามแอดมินได้เลยมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็คือว่าไอ้ Texture Pack ตัวนี้เนี่ยมันก็มาวันที่ ยี่สิบแปด เนาะแต่ว่าเป็นเวลาของต่างประเทศนะครับเวลาของประเทศไทยก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ช่วงเที่ยงคืนกว่าๆนะครับผมผมก็เลยตื่นมาทำคลิปตอนเช้าเลยนั่นเองนะครับผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะสวยขนาดไหนเนาะโอเคครับผมพอเราโหลดเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็มาเช็คดูนะครับถ้าเครื่องรองรับก็จะสามารถเปิดแสงเงาได้แบบนี้นั่นเองนะครับจากนั้นนะครับเรามาที่ global resources ตรงนี้นะครับนี่เราก็กดลงได้เลยแล้วก็กดกลับนะครับแล้วก็รอเขาโหลดสักครู่นะครับนี่ครับก็จะปรับเปลี่ยนเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ไปสามารถปรับเพิ่มเติมได้นะปรับแบบตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับนี่เราว่าจะเอาแบบ render เท่าไหร่นะครับนี่ปรับแสงประมาณไหนนะผมแนะนำประมาณเจ็ดสิบกว่าๆนะครับก็พอแหละนะครับมันจะได้ไม่สว่างมากนะครับอันนี้ผมก็ปรับแบบเกือบสุดทุกอย่างเลยยกเว้นพวกเมฆกับหมอกนะครับผมจะแบบปรับ low ไว้นะครับเพราะว่าไม่อยากให้หมอกหนานะครับนี่ผมปรับแบบสุดกับทุกอย่างเลยมาดูกันว่าสุดจะเป็นยังไงนะครับผมไปะเดี๋ยวเราไปสร้างโลกกันนะครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับนี่เป็นไงครับถือว่าสวยเลยนะครับ prizma visuals นะครับโหผู้ชมดูแสงใช้ได้เลยนะครับนี่ครับด้านหน้าแล้วก็นี่ครับด้านนี้โหใช้ได้ใช้ได้ นี่ครับ แล้วก็เหมือนบล็อกเนี่ยนะครับ จะดูมีมิติขึ้นนะครับ นี่ พวกบล็อกต่างๆนะครับ นี่มันจะปรับเปลี่ยน texture นะครับ นี่ครับ จะดูแบบเหมือนนูนขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ อุ้ย สวยเลยนะครับ สวยเลย นี่ครับ บรรยากาศนะ นี่เรามาดูแบบพื้นปกตินะครับ พื้นหญ้า โห ผู้ชมดูพื้นหญ้านะครับ พื้นหญ้าเหมือนดูสดขึ้นนะครับ คือมันจะมีตัวฟรีด้วยนะครับผมผู้ชมนะครับ ใครที่อยากจะลองทดสอบเครื่องนะครับ ก็สามารถลองตัวฟรีได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบ แบบลองแล้วแล้วถูกใจเนี่ย แล้วพอมีงบนะครับ ก็สามารถสนับสนุนของแท้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกม Minecraft อัปเดตนะครับผม คุณก็จะเล่นได้อยู่ปกติเลยนะครับ ไม่ต้องรอเขาอัปเดตแบบฟรีๆเนาะ นะครับ สามารถอุดหนุนได้เองนะครับ นี่ครับ นี่คือพื้นหญ้านะครับ ดูหญ้าแบบเห็นปะมีมิติมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่ครับ ตรงน้ำตรงน้ำนะครับ แล้วดูแบบแสงสะท้อนน้ำคุณผู้ชม เหมือนน้ำจะสวยขึ้นเนาะ คือเหมือนผมเคยรีวิวเวอร์ชันฟรีนะครับ เหมือนน้ำมันจะแบบไม่สวยเท่านี้นะ อันนี้แบบเหมือนน้ำสวยขึ้นนะครับ นี่ครับ เหมือนน้ำสวยขึ้นจริงนะครับ สะท้อนแบบโคตรสวยนะครับ พระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์น่าตกฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับพระอาทิตย์ตก ดูบรรยากาศดิ โอ้ ผู้ชมดูบรรยากาศนะฮะตอนพระอาทิตย์ตก แบบแสงอบอุ่นจัดเลยฮะ นี่ครับ พระอาทิตย์ตกนะครับ เดี๋ยวลองดูฝนตกดิ ฝนตกกลางคืนนะก็จะแบบมีแอนิเมชันฝนตกด้วยนะครับ อันนี้คือฝนตกตอนเย็นนะครับผู้ชม โอเค นะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็เขาจะอันนี้ด้วยคุณผู้ชม เขาจะปรับเปลี่ยนแอนิเมชันแบบของเราด้วยนะครับ นี่ครับ การดงการเดินนะครับ คือปรับเปลี่ยนนะ อันนี้คือผมไม่ลง Action and Stuff นะครับ ลงแค่แสงเงาแบบเพียวๆเลยนะครับ เห็นปะเออแอนิเมชันคือแบบเหมือนเขาปรับใหม่นะครับ อันนี้ดีมากเลยนะครับ เหมือนแบบได้ครบเลยนะครับ เราดูว่ายน้ำนะครับ นี่ครับ อันนี้คือว่ายน้ำนะฮะ ดูใต้น้ำคุณผู้ชม ดูแสงดิ สวยจัด สวยจัด นะครับ นี่ครับ โอ้ ใช้ได้เนี่ย ถือว่าทำดี เฮ้ย มีท่านี้ด้วย ถ้าเราว่ายบนผิวน้ำอ่ะผู้ชมดูดิ เมื่อกี้มันเป็นท่าแบบ เขาเรียกว่าไงอะท่าอะไรอ่ะ เมื่อกี้เห็นปะผมทำได้รอบเดียวว่ะ เป็นท่าใหม่นะครับ เหมือนท่าปลาเลยอ่ะ โอเค นะครับ แล้วก็เขาจะมีพวกนี้ด้วยครับ ปรับเปลี่ยน skin อาวุธใหม่นะครับ นี่อาวุธใหม่ที่เขาปรับมานะครับ แล้วก็เหมือนท่าแบบพวกฟันก็จะปรับใหม่ด้วยนะครับ นี่ครับ ท่าฟันดาบนะครับ Trident นี่ครับ อาวุธใหม่นะครับ Crossbow นี่ครับ ธนูฮะ นี่ครับที่เขาปรับใหม่เนาะ เฮ้ยมันมีอีกอันนึงกล้องส่องทางไกลนี่ครับแล้วก็แปรงปัดนะครับ นี่ นี่ดูผู้ชมดูน้ำ โคตรสวยโคตรสวย แล้วก็เอ่อจะมีนี่ด้วยครับ ผมบอกเลยโคตรเจ๋งนะครับแร่เรืองแสงนะครับ นี่นะครับแร่ทุกแร่เนี่ยนะครับผมก็จะเรืองแสงด้วยนะครับ นี่ผู้ชมดูครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับพวกแร่เรืองแสงเลยครับ นี่ เป็นไง ครบจบในที่เดียวนะครับคือไม่ต้องลงอะไรเสริมแล้วนะปกติคือ พวกแสงเงาเนี่ยนะครับเขาจะไม่ค่อยทำพวกแร่เรืองแสงใช่ไหมล่ะแต่ว่านี่คือเขาทำมานั่นเองนะครับผู้ชม ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ คือเราจะไม่ต้องลงอะไรเสริมนะครับ ผมบอกเลย เจ๋งสุดแล้วอันนี้นะครับครบจบครบจบ โอเค เดี๋ยวเราดูตอนคืนนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะดูตอนคืนนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนี่ก่อนนะครับ แต่นะประตู Nether ผมอยู่ไหนวะเนี่ย นี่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  นะครับ ผู้ชมดูสังเกตพวก obsidian นะครับ มันจะสะท้อนแบบสะท้อนเงาด้วยเห็นปะ ผู้ชมเห็นเงาดอกไม้ไหมครับมันจะสะท้อนด้วยนะครับ นี่ครับเขาจะปรับเปลี่ยน texture ประมาณนี้นะครับบล็อกไหนที่มันสามารถสะท้อนได้นะครับเขาก็ทำให้มันสะท้อนนะครับเห็นปะ นี่เห็นปะเมื่อกี้ครับ นี่ครับมันสะท้อนดอกไม้นะครับ เจ๋งเลยฮะ ไปเดี๋ยวเรามาดูนะครับ Nether เป็นไงฮะ โอเคครับอันนี้คือใน Nether ผู้ชมดูดิ ดูพวกบล็อกพื้นหญ้านะครับผมแล้วก็ เป็นดอกไม้เรืองแสงนะครับ โอ้ยนี่แบบสวยมาก สบายตาจัดคุณผู้ชม นี่ครับ นี่คือใน Nether นะ นี่ครับ เหมือนแสงจะดูสดขึ้นนะครับ แล้วก็อันไหนที่มันเรืองแสงได้เนี่ยนะครับ เขาก็จะทำให้มันเรืองแสงกว่าเดิมนะครับ นี่ นี่ครับผม โอ้โห ดูน่ากลัวขึ้นนะจริงๆ <laughs> นะฮะ ดูน่ากลัวขึ้นจริง นะครับ ใน Nether นะครับ นี่ เห็นปะสวยจัด สวยจัด และนี่คือใน ดี เอ็น คุณผู้ชม ดูดิ ดูมังกรดิ ดูตามังกรดิ เรืองแสงนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยนะครับ เหมือนจะมีเรืองแสงมาด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่คือภายใน ดี เอ็น นั่นเองคุณผู้ชม ดูแบบ เป็นไง น่ากลัวกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ดูมืดมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราข้ามมังกรเสร็จจะเป็นไง เฮ้ย แสงอะไรอ่ะ เฮ้ย ผมไม่เคยเห็นแล้วเนี่ย น่าจะแสงอันนี้แหละ นะครับ อ่า คุณผู้ชมดูนี่ ยังกับอยู่แบบคนละมิติเลยนะครับ อย่างกับอยู่แบบดาวอื่นนะ คุณผู้ชมดูไอ้ผลไม้นี่ดิ ดูผลไม้มันเรืองแสงดีแบบสว่างมากนะครับ อย่างกับแบบใครมาติดไฟแบบ <laughs> ไฟศาลเจ้าอะฮะ แต่ว่ามันดูสวยนะ อุ้ย แสงอะไร ตกใจเลยนะครับ นี่ครับผม ใครที่จะมาหาปีกนะ ผมบอกเลยคุณอาจจะแบบลายตาได้นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสว่างแบบเยอะมากนะครับ แต่ว่าก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมชอบเลยนะ อันนี้ นี่ครับผม นะครับ ดูปราสาทนะครับ เห็นแต่ไกลเลยนะ เห็นปะมันเรืองแสงนะครับ ผู้ชมดูปราสาท ใช้ได้ ใช้ได้ ดูดิ ดูปราสาทนู้นนะฮะ เยี่ยมเลย นะครับผม ก็ถือว่า นะครับ ทำออกมาได้ดีนะ ทำออกมาได้ดีนะครับ ก็คือว่าเขาน่าจะฟังเสียงผู้เล่นเนี่ย ผู้เล่นต้องการแบบไหน เขาก็แบบทำแบบนั้นนะคุณผู้ชม นะฮะ เขาก็ฟังเสียงผู้เล่นดีนะ อันนี้นะครับ เขาถึงกล้าเอามาลงขายนะครับคุณผู้ชม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ prizma visuals นะครับ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ Minecoin นั่นเองนะครับผมก็เป็นไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เรามารีวิวอีกอันหนึ่งนะครับผมกับ Luminous Dream นั่นเองนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำคลิปเปรียบเทียบกันนะว่าอันไหนเนี่ยมันคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ รอติดตามชมได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับผม prizma visuals นะครับ ก็ถ้าใครถูกใจก็ลองไปดูกันได้นะครับผมผมก็ค่อนข้างที่จะชอบนะครับผมก็ มันถือว่าทำให้แบบ Minecraft ของเราเนี่ยแบบน่าเล่นยิ่งขึ้นเนาะ นะครับ แล้วก็มันมีแบบ เพิ่มเติมด้วยนะครับ พวกแอนิเมชันของพวกม็อบต่างๆ อะไรเงี้ยนะครับเขาก็ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับ ยังไงคุณผู้ชมก็ไปลองทดสอบกันได้นะครับ ผมก็มารีวิวคร่าวๆประมาณนี้นั่นเอง นะครับ ผมเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ สวัสดี สวัสดีครับ เจอกันผม บ๊ายบาย